พี่ก้าวถือให้
หายใจไม่ค่อยออก
ได้ ไม่ใช่อัดมาแยกกันถือค่ะต่างคนต่างทำงาน เอายัง
โอเคค่ะ
แก
อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นงานเปิดไฟคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่โอ้โห ใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ ต่างชาติยังต้องมาเลยนะคะ งานก็ใหญ่อลังการ ปีนี้ก็แบบว่ามีสไมลี่แล้วก็มี ม้าหมุนสวยงามมาก
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมา
ใช่หนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมา แล้วทุกครั้งทุกปีก็ต้องมาถ่ายรูปกันทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ
ปีนี้ต้นคริสต์มาสดูสวยงามกว่าเดิมเนาะ
สวยงามเหมือนเดิมทุกปีเลยค่ะ
ให้มิ้นฝากหน่อยจ้า
ชวนเรา
ค่ะ ก็ฝากเชิญชวนนะคะ ก็เปิดแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ มียาวถึงวันที่ 7 นะคะ มกราเลยยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ
อ่าเนี่ยค่ะเข้าเรื่องเลยค่ะ
ข่าวประเด็น เรานิดนึงถูกมองเป็นมือที่สามชาวเน็ตก็เข้าไปรุมถล่ม
ฮะ มือที่3
แม่สื่อ
ค่ะ ก็อย่างที่ พี่ๆทุกคนนะคะ ได้ตอบไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ
ตอนที่แมทออกมาขอโทษเราก็ได้ดูสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมครับ
คือมิ้นท์น่ะอยู่ต่างประเทศ ก็ได้ดู ย้อนหลังอะค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่เขามาขอโทษ
ก็รับทราบเรียบร้อยค่ะ
แล้วพอเราทราบแล้วเรามีความรู้สึก
จริงๆเราโดนยังไงบ้างคะมิ้น
ยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้มีความรู้สึกอะไรหรือเปล่าคะ
สำหรับมือที่3เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ไหนนะพี่
ขอโทษแม่สื่อ
แม่สื่อ
สำหรับข่าวแม่สื่อเนี่ยหนูว่า คือหนูอยู่ในวงการมาก็13 ปีอะพี่ หนูรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ
เห็นว่าเราไม่พอใจ
ไม่ได้แบบไม่พอใจนะคะ ก็คือ ทุกคนก็ได้ออกมาพูดไปหมดแล้ว มินก็โอเค ก่อนหน้านี้ก็คือ เอาจริงๆก็ ทราบ จากปากพี่เขาก็พร้อมๆกับทุกคนจริงๆค่ะ
อ่ะถ้าเกิดถ้าเราทราบว่าเขาสองคนคบกันอย่างเงี้ยความรู้สึกเราอะเรารู้สึกยังไง
ตอนนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนนะคะ
จริงๆมันสร้างผลกระทบอะไรกับเราบ้างกับข่าวที่เกิดขึ้นมิ้น
มันก็มีอยู่แล้วอะค่ะ เป็นเรื่อง ปกติ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นคอมเมนต์ต่างๆ นานา ก็บางคนก็ตัดสินไปแล้ว บางคนก็รอที่จะรับฟัง มินก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รอที่จะรับฟังจากปากมินแล้วก็ปากทุกคนที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
มันกระทบกระเทือนจิตใจเราเยอะ
เหมือนเราวางตัวลำบากขึ้นไหมมิ้น
ก็ถามว่าลำบากไหม คือเอาตรงๆ มินก็เป็นคนกลางอะมันลำบากแล้วก็อึดอัดมากอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะคบกันเรามีห้ามปรามเพื่อนไหมคะว่าเอออย่าเพิ่งคบเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเอาตรงๆเลยนะคะ ก็ทราบพร้อมๆกับ ข่าวที่เป็นมาเรื่อยๆ ถามว่ามีการถามไหมก็เคยถามแต่เขาบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรมินก็ไม่ได้ติดใจอะไร
พอเขาบอกแบบนั้นเราก็เชื่อใช่ไหมว่ามันไม่มีอะไร
ก็เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจที่เขาตอบมาค่ะ
หลังจากที่เขาออกมาชี้แจงมัน feedback ดีขึ้นไหมคะแบบว่าแบบ
มินว่าทุกคนก็เคลียร์กันมากขึ้นนะคะก็อย่างที่เห็นกัน
เห็นว่าภูผามาขอโทษแทนพี่ชาย
อ่ะมิวมี
เขาก็ขอโทษแทนแหละเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็แบบ อึดอัดเพราะอึดอัดจริงๆคนนึงก็เป็นพี่ที่เราแบบ พี่แอฟก็เป็นพี่ที่เราเคารพรักแล้วก็ เรียกว่าแบบเราก็รู้จักกันนะคะเพราะว่าปีใหม่ก็เป็นเหมือนหลานมินคนนึงด้วย
เราไม่มีความรู้สึกเฟลมากค่ะว่าก่อนนี้เพื่อนเป็นคนบอกว่าเองว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราได้เข้า
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะค่ะเพราะว่ามินว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองคือเราก็ไม่ก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของกันและกันค่ะ
จริงๆเราได้
ถ้าเจอหน้าแมทอะค่ะ มีความสนิทใจในการมองหน้ากันไหมคะ
เจอได้ เจอได้ค่ะเพราะว่าพี่แมทก็ได้ไลน์มาขอโทษเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่สัมภาษณ์
ไม่ได้โกรธอะไรกันใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้โกรธเลยค่ะ
หลายคนจับประเด็นเรื่องแก๊งจะไม่
เออ
จะไม่รอดแก๊งแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคนละเรื่องกันนะคะ
ก็คือก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม
มันเป็นเรื่องของเขาจริงๆมันเรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมินเลยมินแค่มาอยู่ในจุดที่แบบโอเค รู้จักกับน้องชายค่ะ
มิ้นก่อนหน้านี้เราสนิทกับพี่แอฟกลัวข่าวนี้มันทำให้พี่แอฟเข้าใจผิดจนแบบว่าความห่างเหินมันห่างกันไหม
มินเชื่อนะคะว่าพี่แอฟเชื่อว่ามินไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
จริงๆจะมีโอกาสจะได้เข้าไปหาพี่แอฟแล้วอธิบายให้ฟังไหมครับว่ามัน
แต่ไม่ได้
อะไรยังไง
มินเคยคุยกับพี่แอฟเรื่องนี้แบบมาสักพักนานมากแล้วอะค่ะแล้วมินก็ว่า พี่เขา พี่เขาโอเคแล้วอะคือมันผ่านมานานมากแล้วอะ
จริงๆแล้วกับเพื่อนในกลุ่มแก๊งเฟอร์บี้นอกจากแมทเราได้คุยกันไหมฮะว่า มันจะยังไง
เรื่องนี้ใช่ไหมไม่เคยเลยค่ะไม่มีใครในกลุ่มที่แบบทราบแล้วก็รับรู้ก่อนก็คือรู้พร้อมๆกับทุกคนค่ะ
มิ้นรู้สึกไหมว่าการที่เราออกมาตอบช้ามันทำให้คนเขา ตีภาพแบบนี้ว่าเราอ่ะอย่างนี้อย่างนี้
อยู่ต่างประเทศอะให้โอกาสนิดนึงนี่ก็เพิ่งกลับมา <laughs> ค่ะ
จะมีโอกาสได้รวมตัวกัน
เมื่อไหร่อะไร
ไปกินข้าวคุยกันอะไร
ก็ถ้ามีโอกาสก็แน่นอนค่ะก็เจอได้จริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราต้องมาแบบบั่นทอนความรู้สึกของกันและกันเลยอะค่ะ
ก็คือจะไม่กระทบความสัมพันธ์ของเรา
ไม่แน่นอนค่ะ
อามินถ้าพี่ถามว่าสุดท้ายพอเขาคบกันก่อนหน้านี้เขาบอกเราว่าเขาไม่ได้คบไม่ได้อะไร เราคิดว่าตัวเราโดนหักหลังไหมคะ
ไม่นะคะ เพราะว่ามินว่าทุกคนเขามีเหตุผลของตัวเองที่แบบ อยาก คือเขาก็อาจจะไปในเลเวลไหนเราก็ยังไม่รู้เราก็ตัดสินแทนเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบตกลงปรงใจกันขนาดนั้นนะคะ
ตอนนี้เราวางตัว ลำบากขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ก็สบายใจนะคะที่ได้ออกมาพูดเพราะว่าแบบก่อนหน้านี้มินก็แบบ อยู่ต่างประเทศไม่ได้มีโอกาส ที่จะออกมาพูดหรืออะไรได้เลยอะค่ะ
แล้วหลังจากที่เราออกมาพูดแล้วเรายังโดนกระแสโจมตีกลับมาอีกเราจะรู้สึกยังไงบ้างคะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้แล้ว ค่ะ
จะเสียใจไหมเอ่ย
ก็คงไม่แล้วอะค่ะ เอาจริงๆเรื่องคอมเมนต์อะไรเงี้ย คือถ้าเราไม่ได้ทำมินรู้สึกว่ามินก็ไม่ได้ คนที่คิดอะทุกข์แต่เราไม่ได้ไปรับรู้ทุกข์กับเขา
ถามถึงเรื่องที่ไปเที่ยวมา
ปลากระเบน
คนก็มาดราม่าอีกถ่ายรูปกับปลากระเบน
อ๋อ ค่ะก็โบลาโบลาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในฝันที่มินชอบมาก และสถานที่มินไปก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาดูแลความปลอดภัยเรียบร้อยค่ะไม่ได้มีแบบมาทำร้ายร่างกายคนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
แต่คือเขาก็เปิดให้ถ่ายรูปกับปลากระเบนได้ปกติคือทุกคนไปก็ถ่ายรูป
ก็มินก็เสียเงินไป ว่ายน้ำกับปลากระเบนนะพี่ <laughs> มันก็ถือว่าเป็นทริปของประเทศเขาอะค่ะ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของเขา
ใช่ใช่ค่ะ
คือที่นั่นเขาทำกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ถ่ายเป็นปกติ
มันเป็นใช่ มันถ่ายเป็นปกติไม่ได้ไปแบบลักลอบถ่าย คือมันเป็นการท่องเที่ยวที่ถูกต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
ก็เหมือนคนไทยไปถ่ายกับแมวน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
แต่เขามีข้อห้ามไม่เป็นว่าห้ามจับห้ามอะไรอย่างเงี้ย
มินไม่กล้าจับอยู่แล้วอะค่ะ กลัวอยู่แล้ว <laughs> เท่าที่เห็นก็คือกลัว
แต่ทริปนี้ก็ทะเลเดือดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
<laughs> เออ
เบาๆเบา
แต่ทริปนี้เราก็เอาบิกินี่ไปเยอะเหมือนกันชุดเราก็เซ็กซี่
ๆเอาไปเยอะมากเพราะว่า ไปกับต่างชาติหลายประเทศ30ประเทศ
เออ
ถ้าไปดูเนี่ย โอ๊ยเขาแซ่บกว่ามินเยอะค่ะ
ไปเก็บตัวเลย
แต่เราเหมือนเดือดนะ
เก็บตัว
เราเหมือนเก็บตัวนางงาม
อันนั้นอะ เดือดที่สุดใช่เดือดที่สุดของมินแล้วแค่นั้นค่ะ
เออ เออ
อย่างเวลาเซ็กซี่นี่ต้องบอกคุณพ่อไหมหรือบอกคุณผาไหมเหมือนกันที่นั้นเขาบอก
ไม่ได้บอกใครเลยค่ะสำหรับคุณพ่อนี่ก็ตีเนียนไปเรื่อยๆเขาก็มีแบบบ่นๆกับคุณแม่บ้างแต่คุณแม่เป็นคนถ่ายให้ก็เลยรอดตัวไปค่ะ
เออ โอเค
มิ้นจ๋า
มิ้นขอตรงนี้ด้วยจ้ะมิ้นตรงนี้นะ
มิ้นกล้องนี้นะ ขอบคุณครับ มิ้นกล้องนี้ด้วยค่ะ
มิ้นตรงนี้ด้วยจ้ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยโอเคขอบคุณค่ะ